สวัสดีครับ วันนี้ครูหมอจะมาแนะนำการบรรเลงเพลงเมาคลีล่าสัตว์ โดยการใช้แอปการบรรเลงดนตรีนะครับ วรรคแรกเพลงเมาคลีล่าสัตว์มีลักษณะทำนองว่า C D E C C D E C E F G E F G วรรคที่หนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ C D E C C D E C E F G E F G ต่อไปวรรคที่สองมีลักษณะทำนองแบบนี้ครับ G G F E C G G F E C C G C C G C วรรคที่สองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ G G F E C G G F E C C G C C G C ต่อไปเราจะมาบรรเลงทั้งเพลงนะครับ C D E C C D E C E F G E F G G G F E C G G F E C C G C C G C อีกรอบหนึ่งนะครับ C D E C C D E C E F G E F G G G F E C G G F E C C G C C G C และนี่ก็เป็นการบรรเลงนะครับผ่านแอป นักเรียนสามารถที่จะนำโน้ตนะครับไปปรับใช้กับแอปอื่นๆได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Yeah, yeah.